ขอบพระคุณท่านมากครับงานธรรมศาสตร์วันนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์การเปิดวันนี้เสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีการแสดงของธรรมศาสตร์ 15 ต่อเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันในวันนี้สร้างปรากฏการณ์ในวันนี้นะครับ เราไม่แพ้ใครใน 72 76 จังหวัดนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมีพี่ๆ15นะครับ อย่าเพิ่ง